สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องสิพามาเที่ยว อ่าจังหวัดขอนแก่นนะครับอ่าอยู่ที่ถนนข้าวเหนียวนะครับอ่ามีการเล่นสงกรานต์กันอู้ม่วนนะครับบอกเลยว่า เนี่ยครับ บ่ฮู้ว่าว่าประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวมาแต่ไสนะครับหลายนะครับโอ้เยอะแยะนะครับแน่นเอียดเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับยาวนะครับแต่ว่าทางช่องนี่มาถนนข้าวเหนียวนะครับแต่ว่าอีกถนนเส้นหนึ่งทางหลังก่อนถนนข้าวเหนียวนะครับ โอ้ยบอกเลยว่า นักท่องเที่ยวนี่หลายรถติดแน่นนะครับแต่ว่าแต่จุดตรงนี้เพิ่นไม่ให้รถเข้านะครับ เพราะว่าในจังหวัดขอนแก่นน่ะเพิ่นก็สิมีเล่นหลายๆหม่องหลายๆจุดนะครับแถวบึงแก่นนคร ถนนน่ะ โอ้ยถนนทั้งหยังทั้งช่องกับโมจักนะครับ ถนนว่าไงคือหลังหลังถนนเส้นนี้แหละครับ รถรถนี่ติดเลยนะครับเอ่อนักท่องเที่ยวเพิ่นจะเล่นอยู่เส้นนั้นนะครับแต่ว่าตรงนี้เพิ่นบ่ให้รถเข้ามานะครับเพราะว่าเพิ่นมีการแสดงนะครับหลายๆหลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับเนี่ยครับ การเล่นแบบสนุกสนานนะครับว่าไงการเล่นสนุกสนานนะครับโอ้เล่น อ่าเป็นระเบียบมากๆนะครับบอกเลยครับอ่าการเล่นนะครับ โอ้ยหลายนะครับนักท่องเที่ยวหลายอีหลีนะครับเพราะว่านี่เป็นถนนข้าวเหนียวนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่าจังหวัดอื่นก็สิสนุกสนานด้วยกันเนาะครับหลายๆหม่องนะครับ นะครับ เอากลับมาชมน้ำกันเด้อครับนะครับอ่าอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ทั้งช่องเด้อครับอ่าคลิปนี้มาเที่ยวสงกรานต์น้ำกันนะครับแล้วก็ คนวันน้ำกันอยู่ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านของทั้งช่องนะครับอยู่บ่ไกลนะครับ จะขี่รถมาแป๊บเดียวนะครับอ่าระยะทางอาจจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลนะครับบ่ไกลนะครับ เนี่ยครับอ่าเพราะว่าทั้งช่องก็ได้มาทุกปีนะครับมาเล่นทุกปีครับเล่นอยู่ที่ ถนนข้าวเหนียวนี่นะครับมายังไงนะครับเพราะว่าติดถนนมิตรภาพแล้วครับติดถนนมิตรภาพแล้วครับเพราะก็ หาสามารถจอดรถได้หลายๆหม่องนะครับหม่องจอดรถก็ง่ายนะครับเข้ามาเที่ยวนะครับโอ้สนุกสนานนะครับเพิ่นเนี่ยมีการเฮ็ดคลื่นมนุษย์พร้อมนะครับ อ่าที่มีดารานักร้องหรือว่ามี อ่าดาราหลายๆท่านเขาก็มานะครับเนี่ยครับ สนุกสนานมากๆเลยนะครับนะครับอ่าขอบคุณหลายๆนะครับอ่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนี่ยคืออยู่ถนนข้าวเหนียวนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นเดินถนนข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าถนนทางในเมืองนะครับบอกเลยว่าถนนในเมืองที่รถแล่นได้นะ แน่นทุกเส้นนะครับโอ้ยจนอ่ารถติดนะครับ ทางช่องเลยเรียกกลับมาเดินเนาะมาเดินถนนข้าวเหนียวนะครับเพราะว่า ตรงนี้คนก็หลายกันนะครับโอ้ในห้างหลายนะครับห้างทั้งหน้านะครับ นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเด้อครับทั้งช่องก็สิบ่ได้มีหยังหลายครับว่าเป็นคลิปบ่ยาวนะครับ นะครับเพิ่นก็สิมีการแสดงต่างนะครับของบูธนะครับบูธอ่าเดี๋ยวครับของเพิ่นนะครับนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งเอานะครับพุ่นล่ะครับป๊อดเบิ่งนะครับเนี่ยครับ อ่าทั้งช่องทั้งย่างไปนี่ก็สิย่างไปหน้าห้างเซ็นทรัลนะครับอ่าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับทางหน้าก็สิมีวิธีการแสดงนะครับอ่าของอ่า ช่อง ของของเพิ่นนี่แหละครับเนี่ยครับที่เพิ่น การแสดงหลายๆท่านก็ที่เคยมาเที่ยวนะครับอ่า เนี่ยครับครับสนุกสนานนะครับแต่ในวันสงกรานต์อากาศเย็นนะครับเพิ่นก็มีขีดน้ำตลอดสายครับเล่นเป็นระเบียบนะครับเพิ่นเล่นนะครับการละเล่นของเพิ่นนะครับนักท่องเที่ยวก็มีต่างชาติก็มีนะครับ คนไทยก็หลายต่างชาติก็หลายนะครับมานะครับเอ่อฝรั่งเพิ่นก็มากนะครับ <laughs> มีความสนุกสนานนะครับแต่ละคนนะครับก็เล่นกันเป็นระเบียบมากนะครับ นะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับเดี๋ยวครับภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า กับภาพก็สิบ่ค่อยชัดปานใดครับเพราะว่าเราใส่ ใส่แล้วกันน้ำนะครับ ใส่น้ำกันน้ำภาพก็จะสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับนะครับเราก็เบิ่งชมไปนำกันนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับเอ่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับนะครับ เป็นกระมวลแต่ละจังหวัดกระมวลนะครับตรงใดตรงใดกระมวลนะครับเล่นแบบสนุกสนานเลยนะครับ เป็นเดินวัน นะครับเย็นนะครับมันก็จะมีนะครับการแสดงหลายๆอย่างนะครับ ของเพิ่นนะครับการเล่นการหยังในสนุกสนานนะครับบอกเลยครับ เดี๋ยวกันย่างนำกันไปเลยโอ้แน่นนะครับ เพิ่นก็จะมีวันที่สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเลยครับ นะครับเพิ่นก็จะมีการเฮ็ดคลื่นมนุษย์ว่าความสามัคคีกันนะครับความสามัคคีกันใน อ่าของชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือว่าคนไทยนะครับที่เป็นอ่ามาเที่ยวอยู่นี่นะครับ นะครับแล้วก็จะมี ชาวต่างชาติก็ฝรั่งนะครับหลายๆประเทศเพิ่นก็มานะครับนะครับ เพิ่นก็สิพร้อมใจกันเฮ็ดคลื่นมนุษย์นะครับโอ้ครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับย่างไปนำกันไปจนฮอดหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีพุ่นล่ะครับ ทั้งข้างขวามือก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับแล้วก็ทั้งซ้ายมือก็จะเป็นสวน เพิ่นนะครับสวนอ่าเพิ่นสวนหยังครับทั้งทั้งซ้ายมือนะครับนะครับ ภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งเด้อครับ นะครับ บอกเลยว่า ม่วนนะครับม่วนนะครับการเรียนก็เป็นระเบียบครับเพิ่นก็ใช้ปืนฉีดน้ำนะครับปืนฉีดน้ำก็เพิ่นก็สิมีน้ำไว้บริการนะครับแต่ละบูธแต่ละบูธนะครับ สำหรับเล่นสงกรานต์นะครับนะครับเพิ่นสิมีน้ำเนี่ยนะครับคนเพิ่นกำลังเอาน้ำอยู่นี่นะครับเขาก็มีน้ำเพิ่นมีน้ำไว้บริการฟรีนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนะครับ นะครับโอ้ยม่วนนะครับสนุกสนานนะครับ นะครับชมเรื่องกันเลยเด้อครับนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับนะครับ เอากับเบิ่งกับภาพปฏิไลายตาหน่อยหนึงเด้อครับ <laughs> เพราะว่าบางทีก็ เอาใส่อันนี้นะครับใส่น้ำกันน้ำนะครับ อ่าสุดยอดเลยนะครับสุดยอดอ่านะครับการเล่นนะครับก็สนุกสนานกันนะครับ เย็นสบายนะครับน้ำมันก็มีน้ำสะอาดไว้บริการเลยนะครับ นะครับ ในห้างก็เต็มนะครับเข้าไปในห้างครับ นะครับ มากันเลยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับนะครับ นี่คือเมืองขอนแก่นนะครับ ครับพอกันยังชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับผมไปจนฮอดหน้าเวทีนะครับนะครับ โอ้ยครับอ่าพอเลี้ยงก็สนุกสนุกสนานทุกปีนะครับม่วนทุกปีนะครับมาสงกรานต์นะครับ นะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับอากาศร้อนๆนะครับก็เย็นๆนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับทั้งช่องกับบ่หลายนะครับอ่า เอาง่ายก็คือ คลิปเที่ยวถนนข้าวเหนียวนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ เพราะว่าอยู่บ่ไกลจากบ้านทั้งช่องเด้อครับอ่า อยู่บ่ไกลนะครับ เราไปมาสะดวกสำบายนะครับซุมื้อนี้ครับอ่าถนนหนทางก็ไฟแจ้งจ่างป่างมาตลอดนะครับตั้งแต่บ้านเลยนะครับ จนว่าขอนแก่นนะครับโอ้การพัฒนาเมืองไทยครับถนนมันก็เฮ็ดใหม่นะครับถนนสาย แก้งคร้อโคกโพไซมันอ่าโคกโพไซมันจา เปิดมายืนนะครับถนนเส้นนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะตลอดสายเลยนะครับ ไฟแสงสว่างก็แจ้งนะครับอ่านะครับจนฮอด ฮอดจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับเพราะว่าทั้งช่องก็ได้มาทุกปีนะครับ ปีที่ผ่านมาทั้งช่องก็มาเด้อครับนะครับเราก็มาชมกันนะครับ เพราะภาพอาจจะบ่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเราใส่ซองกันน้ำนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องกันเด้อครับนะครับเขาก็เที่ยวมันก็มีคลื่นมนุษย์พร้อมนะครับ บนหน้าเวทีเลยนะครับนะครับ นะครับเพิ่นก็จะมีการแสดงนักร้องนะครับมานะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับ <laughs> นะครับมันก็ยังชมกันนะครับนะครับ นะครับหน้าเวทีเพิ่นก็จะมีการแสดงนะครับนะครับ เดี๋ยวครับมาชมกันนะครับนะครับโอ้ครับเนี่ยครับเวทีเพิ่นกับ ประดับอย่างงามเลยนะครับนะครับมีการแสดงนะครับหน้าเวทีครับ นะครับ มาถึงจุดนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับว่า เดี๋ยวครับเป็นคลิปเที่ยวสงกรานต์นะครับภาพสิยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งนะครับ จบคลิปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
กัน มากนับครั้งมากี่หน หากจะเป็นใครสักคน มันก็คง